สวัสดีครับ เอฟ ซี สูตรหวยปลาทองท่านครับอ่าก็หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับลาวพัฒนาเรานะครับ ก็พยายามพัฒนาสูตรอยู่นะครับ เอฟ ซี อ่ะสำหรับลาวพัฒนาเราใบเต็มนะครับ ใบเต็มสูตรใบเต็มนี้นะครับ ก็เป็นสูตรรวมนะครับ ซึ่งเยอะหางพอสมควรนะครับ แต่ก็คัดจาก หนึ่งร้อย หางนะครับ เหลือแค่ประมาณสัก สามสิบ กว่าหางนะครับ แต่ก็ยังเยอะอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูสถิตินะครับสำหรับลาวพัฒนา ซึ่งสูตรนี้นะครับเข้าแทบทุกงวด แต่ว่าไม่ค่อยเข้าจุดเดิมเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี ก็เลยเอามาเป็นแนวทางฝาก เอฟ ซี นะครับ ก็เดี๋ยวหาเด่นเม็ดเดียวมาจับในชุดเต็มนะครับ หาเด่นเม็ดเดียวแม่นๆนะครับ มาจับในชุดเต็มของเราแล้วกันนะครับ เป็นแนวทางนะครับอ่าไปดูสถิตินะครับ อย่างเช่นงวดวันที่ ยี่สิบสามเนี่ยนะครับเข้าไปที่ สองเก้าเก้าสอง นะครับ แล้วก็ตัวเด่นมานะที่ ห้า นะครับ เข้า สองแปดห้า นะครับ ตรงๆนะครับที่ แปดห้า วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า เข้า แปดเก้า ตรงๆนะครับอ่าแล้วก็ตัวเด่น เก้า มาด้วยเนาะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เดือนธันวานะ ไล่สถิติกลับไปตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะครับ ก็หกเจ็ดมานะครับ หกเจ็ดมาแล้วก็ตัวเด่นเม็ดเดียว แปด มานะครับอ่าแต่ว่าตัวเจาะ แปดหก ไม่มีนะครับเอ่อวันที่ สามสิบ ธันวานะครับอ่าเก้าสอง มาตัวกลับ ห้าหก มาตัวกลับนะครับ เด่น หก มานะครับ แล้วก็งวดวันที่ สาม นะครับ ห้าหก มาตรงๆนะครับในสูตรนะครับ วันที่ สิบสามอ่ามกรานะครับ แปดเจ็ด นะครับ เข้าตรงๆนะตัวเจาะ วันที่ สิบ เก้าสาม มาคู่กันเลยนะครับ แล้วก็ตัวเจาะในชุดปักหลักสิบมานะครับ เก้าสาม แล้วก็เด่นเม็ดเดียวนะครับ หนึ่ง ตัวเจาะเน้นนะครับ หนึ่งสาม มานะครับ วันที่ แปด นะครับ วันที่ แปด ก็ เก้าสี่ มาตัวกลับนะครับ เจ็ดสี่ มาตรงๆนะครับ อ่าโอเค ก็เดี๋ยวไปดูนะครับของงวดวันพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะครับ วันที่ สิบห้า มกราคมนะครับ วันที่ สิบห้า มกราคมนะครับ ชุดเต็มนะครับ อันนี้ชุดเต็มนะครับ เอฟ ซี ก็เด่นเม็ดเดียวนะครับ ถ้าตามสูตรก็คงต้องเด่นไปที่ ห้า นะครับ ถ้า ห้า มาก็ลุ้นไปที่ เก้าห้า แปด ห้า ห้าเจ็ดห้าศูนย์ นะครับอ่าแล้วก็ในสูตรอีก สาม สูตรนะครับ สูตรปักหลักสิบก็จะมี ยี่สิบ หางนะครับ แล้วก็สูตรจับวินจะมีอยู่ สิบ หาง แล้วก็ สูตรงบน้อยนะครับ จะมีอยู่ หก หางนะครับ เอฟ ซี ก็ตามที่เขียนให้เลยนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่ามันค่อนข้างจะเยอะตัวนะครับ แต่ก็เป็นแนวทางนะ ถ้าตามสถิติมันก็เข้าตัวเจาะอยู่นะครับ อ่าซึ่งมันเยอะหางก็ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาแล้วก็คัดเอาตัวที่ชอบละกันนะครับในสูตรนะครับสำหรับสูตรนี้ลงให้เป็นแนวทางนะครับอ่าโอเค ก็ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานพอสมควรนะครับ ก็เอาสูตรมาฝาก เอฟ ซี นะครับ ซึ่งสูตรนี้ผมปรับวันนี้วันแรกนะวันที่ สิบสี่ นะครับ ปรับสูตรให้วันแรกแล้วก็ลองไล่สถิติกลับไปย้อนกลับไปถึง เดือนธันวาปีที่แล้วเลยนะครับ ก็ค่อนข้างเข้าดีอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยเข้าจุดเดิมซ้ำๆนะครับ ก็อาจจะเดายากนิดนึงนะครับอ่าก็ลงให้เป็นแนวทางสำหรับ เอฟ ซี ที่ได้เด่นเม็ดเดียวแม่นๆนะครับ ลองเอามาเจาะในนี้ดูนะครับอ่าโอเค ก็ขอให้โชคดีนะครับ เอฟ ซี อ่าขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามเอาไว้นะครับ จะไม่พลาดแนวทางนะครับสำหรับสูตรปักหลักสิบแล้วก็สูตรจับวินนะครับ สูตรเดิมที่เราเคยใช้ที่เคยปังต่อเนื่องยาวๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมลงให้ในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมไปทำคลิปลงให้นะครับ เอฟ ซี อ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ